รู้กินสองตัว
เออ ทีละสองตัวเด้อ เอาจัดให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ทีละสองตัวนะ ปลาแดกแม่กับแซ่บเพื่อนกันเด้อนี่เนาะ สวัสดีครับทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาน้องแพรมากินตำกุ้งสด นางบอกว่าอยากกินไอ้ตำกุ้งสดไม่พอมันจะมีไส้นี่นะพี่น้องตลาดบ้านอยู่ต่างจังหวัด ไส้นี่ อ่าโลละสองร้อยสี่สิบบาทนี่ไส้นี่ซ้ำอยู่ นิ้วก้อยนิ้วโป้นี่นิ้วซี่นี่แหละครับพี่น้องนะพอดีคำนะครับมาอันนี้จะเป็นสลัดกรอบสลัดกรอบแล้วก็ อ่าผักเลดกินโอกอย่างตัวอย่างนะมาจัดเลย แซ่บพี่น้องมื้อนี้ทายนี่ในบ้านครับผม ออกไปข้างนอกมัน แดดจัดแล้วมันสวยแล้วก็เลยบ่ออกไป ตำกุ้งสดพี่น้อง แซ่บเลย อืม ปลาร้า ปลาร้าแม่น้องแพรต้มเองนัวแซ่บเจอพี่น้องมา คือพ่อหลวงพี่แล้วแล้วกินข้าวกินกับหยังแล้วก็กินกับข้าวหลวงพี่ เอาข้าวปะ เห็นนะ ใส่เลยอันนี้ซื้อมา หลายเติบเลยพี่น้องเกือบโล อากาศท่านจะเศร้าหนาว ผักกรอบ เอาแบบรสจัดจ้าน สิบบาท สิบบาทได้สามต้นพี่น้อง หลากหลายเลย ต้นจังสี่หรอ พักกัน ขายถูกมากเขาเจ้าปลูกขาย บ้านเขาเด้อ บ่เห็นแต่สลัดไอ้ สลัดคอดพี่น้องท่านได้เห็นอยู่ อันนี้ก็กรอบ เมื่อบ่ หมูยอทอด หน้าตา อืมใจในบางกับแสงดีกันปะ กรอบนี่พี่น้องกุ้งตัวใสๆเด้อผมใส่ มักแป้งนี่ก่อนล่างแป้งคือน้องบนไว้เห็ดนะ ล่างใส่แป้งมัน เออมันกรอบดีว่ะผมเพิ่งเคยเฮ็ดครั้งแรกนะ มันจะกรอบดีกุ้งมันจะกรอบ เนี่ยข้าว ครับ อืม ใส่พริกแห้ง พริกสด ผสมกัน อืมแซ่บว่ะครับ อืม ข้าวอีแซ่บ กรอบดี เนาะ สิบบาทจำขอได้ ผักแต่ละอัน กรุงเทพนี่บ่ต่ำกว่าสามสิบสี่สิบ ถูกทุนยี่สิบห้าบาท มันเบิดนะ เมื่อจะกินยาท่ายไปเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยกินดิบอีกแล้ว <laughs> ต้นใหญ่ๆจังสิ สามต้นสิบบาทเนาะ กรอบ ออร์แกนิก เมื่อ ถึงหมกทั่วมันจะมั่นพร้อม
รู้กินสองตัว
เออ ทีละสองตัวนะ เอาจัดให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ทีละสองตัวนะ ปลาแดกแม่กับเสียเพื่อนกันนี่เนาะ โอ้แซ่บพี่น้อง นัวดีนัวดี อือ มีแป้งเน้นๆเด้อ เอามาสูบแป้งทอดอีก แป้งอีกแบบ หัว มันเข่าพร้อมไหม
อืมแป้งอีหลี
อืมแป้ง นี่อยู่สองต้นพอ หลังไว้ <coughs> เมื่อหนาไปกินนี่พี่น้อง กับหมูย่างเนื้อย่างห่อใส่คือเกาหลีกินเนาะ เดี๋ยวจะพาน้องแพรกิน กินป่ะเนาะมีเสียบเนาะ ย่าง ห่อ ใช่ไหม มันต้องกินกับเนื้อเสียบ เนาะ นี่ลูกน้องแพรตอนตาหน่อย <laughs> มันนั่งล่ำเนี่ย ห่วย อันนี้มีหัวความ ผมพูดถึงก็ไม่ต้องสำหรับผมนะ โลซ้ำนี่พอดีกิน นี่ สำหรับผมเนาะ มันบักสาม ร้อยขึ้นนะกับตัวใหญ่ ตั้งแต่โป้ ตัวแบบนี้มันกินแบบว่า ยังก็บอกยังไงบ่ขึ้นบ่ยังไง คำเต็มพอดีคำยำง่าย อันว่าขึ้นเนี่ย บ่ขึ้นแล้วล่ะ <laughs> ต้องขึ้นแล้ว ตายก็ตายโลด มันจะกินหมูแรงป่าวะอาหารเหนือมา มักไว้ เขาเขาเอิ้นหยังหมูสไลด์เหรอหยัง
อ่ะ
หมูกระทะไหมเนื้อย่างนะ เตาพอนยังมันตะกรุงเทพ อันนี้ผมตำเองนี่พี่น้องครับ อยู่บ้าน ถ้ามันเห็นงานมันมีเวลาหลาย งานจะมากรีดยาง ครับปิดหน้ายางแล้ว ใบมันจะร่นเบิดเลยพี่น้องเขาเจ้าก็เลยบ่จะจะปิด ก็สิไปเริ่มไม่พุ่นละหลังเมษาพุ่นมั้ง ผมจำไม่ผิดนะ ว่าสินี้ต้องไปเรียนกรุงเทพอยู่ ไปกรุงเทพสักเดือนหนึ่ง หาเล่นน้ำมูน้ำผวง โอ้แซ่บพี่น้อง เขาทาเลย ใส่บักพริกแห้งผสมพริกดิบไอ้พริกอัน พริกสดพริกชี้ฟ้าพริกแดง <coughs> มันหนุกยังไง ดูเลยว่าอิ่มเนี่ย แป้ง ลงไป มันก็เว้นกับห้อนเนาะมันขึ้นเย็น นอนสบายไม่ได้เปิดพัดลมจักมือแต่กันมา นี่ตอนนี้ เปิดพัดลมกูมือทอจากขวามือห่มผ้าอ๋อหยุดแล้ว ผมไปลบร้อยปิดกูมือ
ก็ลุกมาเปิดคือเก่า
อืม อืมเอาครับนะ สีดีดี อืมมากินนี่พี่เอ๊ะเด้อยู่พี่ ยิ้มหรือเปล่า ยิ้มไปยิ้ม เอาอีกคนละตัวไหม โอ้อะไรบักหลายนึง มาถึงโลได้พี่น้องเนี่ยบักหลาย อืม มาพี่ เฮ้ยแซ่บ หวานดี คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แค่นี้นะครับเด้อ อ่าถ้าชอบที่นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป กับครอบครัวต่อไปครับสวัสดีครับ